กษาโรคพวกนี้ได้เยื่อเยื่อหุ้มจมูกอักเสบ ถ้ารักษาให้หายได้ ส่วนมากอาการหอบหืดก็จะหายด้วย แต่ถ้าเป็นนานๆไม่ดูแลนะครับ ก็จะมีการอักเสบของหูชั้นกลาง นะครับ เกิดเนื้องอกเล็กๆในรูจมูก นะครับ ก็เกิด น้ำกับเลือดกำเดาไหลผ่านรูจมูก เนาะ เอาละทีนี้เราก็ผ่านไปว่า ฮะ ดูชัดๆนี่คือในโพรงจมูกเราลมก็เข้ามาทางนี้นะครับ ฮะ นะดูดูนะครับเนี่ยฮะ เห็นนะครับ ฮะ พวกนี้พวกรูพวกนี้เป็นไซนัสนะครับ ฮะ รอสัก ไม่ใช่รอพักสักครู่หนึ่งเดี๋ยวพบกันใหม่ ครับทีนี้เรามาดูรูปชัดๆที่เกิดจากการแพ้นะครับเยื่อหุ้มจมูกอักเสบเนี่ยนะครับ เนี่ยเขาก็จะตัดผ่า กลางให้เราดูนี่คือช่องจมูก นะครับช่องจมูก นี่รูจมูกลมหายใจเข้าด้านนี้ครับฮะ ในข้างนี้ในข้างในนี้นะครับ ถ้ามีเกิดการอักเสบเมื่อไหร่ ร่างกายก็จะ เยื่อหุ้มจมูกก็จะขับ น้ำออกมานะครับ ขับน้ำออกมา ก็จะทำให้เกิดมีอาการน้ำมูกไหลครับ นะครับ แล้วถ้าเกิดน้ำมูกมาลงมาในคอก็จะทำให้เกิดอาการไออย่างนี้ครับ นะฮะ ทีนี้เขาก็ทำมาให้ดูให้ชัดๆมันจะเกิดอักเสบในโพรงจมูกทั้งหมดเลยครับ ฮะ เกิด อาการอักเสบแล้วก็จะมีน้ำมูกไหล นะครับ ครับ ทีนี้เรามองด้านหน้าตรง รูจมูกเข้าไปตรงนี้นะครับ ครับ เสร็จแล้วเป็นไงครับ เสร็จแล้วก็ อ้าวหมดเดี๋ยวก่อนนะผมเอามาใหม่ นะ ตรงนี้ครับเวลาถ้าเกิดเราเรื้อรังมากๆเวลาเคาะอาจจะเจ็บตามโหนกแก้มเราเนี่ยแปลว่าเราเริ่มเป็นไม่ใช่เยื่อหุ้มจมูกอักเสบอย่างเดียวละ มันจะกลายเป็น มีหนอง ในโพรงจมูก เป็นผลทำให้เราปวดศีรษะ นะครับบางทีปวดศีรษะข้างเดียวคิดว่าเป็นไมเกรนซึ่งมันไม่ใช่นะไม่ใช่ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ต้องเข้าใจว่า เวลาเกิดอาการพวกนี้เกิดยังไง ครั้งแรกสุดเนี่ยถ้าเกิดมีอาการอักเสบปุ๊บ อุณหภูมิเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาในระหว่างข้างนอกกับข้างในเปลี่ยนบ่อยๆเข้าเนี่ย นะครับ การขยายตัวของเส้นเลือดในจมูกมันจะมากขึ้น พอมันขยายมากขึ้นการหายใจก็เป็นไม่ไม่สะดวก นะครับก็คือเกิดอาการคัดจมูก ผมบอกข่าวร้ายเรื่องนึง อีกสามหรือสี่เดือนข้างหน้าเนี่ยพอมีรัฐบาลใหม่มานะครับ ยาแก้หวัดตัวหนึ่งซึ่งใส่ ยา ขยาย ยาแก้คัดจมูก เขาจะห้ามขายแล้วครับ ไปซื้อตามร้านขายยาไม่ได้ ซื้อได้เฉพาะโรงพยาบาลรัฐบาลหรือโรงพยาบาลเอกชน คราวนี้ครับยาพวกนี้จะแพงระเบิดเลยครับ เพราะอะไรเพราะว่า เวลาท่านจะไปเอายาพวกนี้ที่โรงพยาบาลเอกชน ต้องมีใบสั่งจากแพทย์ก่อน พอมีใบสั่งจากแพทย์ก่อนท่านเห็นไหมครับ ค่าตรวจค่าปรึกษามาเลยครับ ถ้าใหญ่หน่อยก็ค่าปรึกษาสี่ร้อยบาท ถ้าเล็กหน่อยอาจจะหนึ่งร้อยห้าสิบหรือสองร้อยบาท ท่านก็ไปซื้อยา หมอก็เขียนยาตัวนี้ให้ท่าน ที่มีตัวยา ลดการขยายตัวของเส้นเลือดบริเวณจมูกเนี่ยเขาเรียกซูโดเอฟิดรีน ตัวนี้ครับกินแล้วมันก็ทำให้โรคจมูกดีมากๆเลย อาจารย์อาการข้างเคียงน้อย แต่ว่า พอไปเอาจากโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลรัฐเนี่ย โรงพยาบาลเอกชนก่อน ท่านก็ต้องเสียค่าตรวจหมอ นะครับระหว่างหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยบาท ยานั้น ถ้าเกิดโรงพยาบาลเอกชนโรงนั้นไม่ใช้ยาไทยเลยเป็นยาชื่อฝรั่งเลย ท่านอาจจะได้แผงหนึ่งถึง สองร้อยบาท ที่ท่านเคยซื้อราคาสี่สิบห้าบาท ตกลงสองร้อยบวกค่าตรวจอีกสี่ร้อยเป็นหกร้อย ได้ยาแก้หวัดมาแผงหนึ่งสิบเม็ด นะ บางคนก็อาจจะ ไม่มีปัญหาแต่ว่าเพราะว่าหลายคนมีปัญหาแน่ แต่ก็เห็นใจ กระทรวงอะนะ เพราะว่าตอนนี้มีผู้หวังดีประสงค์ร้าย ไปกว้านซื้อยาพวกนี้เยอะแยะหมด ที่เข้าซูโดฟิดีน แล้วก็ไปผ่าน ทางเคมี แยกมันออกมาแล้วเอาไปทำเป็นยาบ้าครับ เป็นเมทแอมเฟตามีน หลวงก็ ไม่รู้จะทำยังไงก็ต้องอย่างนี้ครับ ก็ ให้ซื้อยากตรวจสอบง่ายก็ไปซื้อในโรงพยาบาลรัฐหรือโรงพยาบาลเอกชนซึ่ง เขาก็คงไม่อยากจะกำไรกำไรจากอะไรพวกนี้หรอก รัฐบาลพยายามช่วยพวกเราไม่ให้เลิกยา ไม่ให้ต้องห้ามขายยาตัวนี้ มาปีสองปีแล้วครับแต่มันไม่ได้ผล นะ เขาขอความร่วมมือร้านยาว่าขายยาพวกนี้ สามถึงห้าแผงอย่าเกิน แต่ก็ยังไปจับพวกหวังดีประสงค์ร้ายได้ยาพวกนี้เป็นแสนแสนเม็ดอยู่ มันก็เลยต้องห้ามอย่างนี้ครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้ วัตถุดิบที่จะมาทำยาบ้ามาหายากเข้าก็กว้านซื้อพวกซูโดอีฟีดรีนไปทำ มันก็จะ ง่ายขึ้น ทีเนี้ยช่วงนี้เห็นไหมครับจับยาบ้าทีหนึ่งล้านเม็ด ล้านห้าแสนเม็ดอย่างเงี้ย ก็ให้รู้ว่าวิธีผลิตมันง่ายมาก ครับก็ เอา ยาตัวนี้จะหาหายากขึ้นละคือหายาก ต้องไปเอาจากใบสั่งจากหมอเท่านั้นเพราะฉะนั้น คัดจมูกอะไรต่ออะไรก็อาจจะต้องมา ใช้ สมุนไพรละมั่งนะ แล้วเดี๋ยวค่อยๆแนะกันไปแล้วกันว่าจะทำอย่างไร ทีนี้มันก็จะมี นอกจาก พอเราอายุมากขึ้นนะครับ เยื่อเยื่อหุ้มจมูกมันเริ่มฝ่อ เริ่มฝ่อขึ้นนะครับ พวกนี้ ก็จะทำให้ ทำให้อะไรครับ รูจมูกกว้างขึ้นมีขี้มูกเกาะกลางอยู่ เกาะกลางอยู่บางทีก็หายใจก็จะมีกลิ่นเหม็น ก็ คนอายุมากพวกนี้ก็จะมีแคะจมูก ขยี้ตา แคะหู มันเป็นอาการเดียวกันหมดนะครับผูกพันกันหมด เสร็จแล้วทำยังไง เสร็จแล้วก็มีคำเตือนสำหรับพวกที่คัดจมูกแล้วใช้ยาหยอดจมูก พอหยอดปุ๊บมันจะให้เส้นเลือดบริเวณจมูกเนี่ย มันบีบตัวลงก็ทำให้เกิดการหายใจได้สะดวก แต่พอหยอดไปสักสี่ห้าวัน ร่างกายมันสู้ครับ พอหยอดแล้วแทนที่มันจะหดตัวมันขยายตัว กลายเป็นยิ่งหยอดยิ่งคัดจมูกมากขึ้น นะครับเพราะฉะนั้น เวลาใช้อะไรพวกนี้อย่าเกินสามวันนะยาหยอดจมูก นะครับ เสร็จแล้วมันก็จะมีอีกพวกหนึ่งที่ทำให้ น้ำมูกในจมูกมันข้นขึ้นพวกแบคทีเรียต่างๆถ้าหากเราเป็นแล้วมีไข้เกิน เออเป็นแล้วมีอาการน้ำมูกไหลตุ๊ดๆๆอย่างเงี้ยเกินห้าวันแล้วมีไข้ ก็ควรนึกถึงการที่จะใช้ยาปฏิชีวนะแล้วนะครับ น้ำมูกเหนียวมีสีเขียวเจ็บคอ ก็อาจจะต้องใช้ยาปฏิชีวนะ ซึ่งถ้าจะต้องใช้เมื่อไหร่ ก็ควรต่อเนื่องให้ได้ถึงสิบวันนะนะ นะก็ต้องระวังนิดหนึ่ง เสร็จแล้วพวกที่เป็นหอบหืด ถ้าได้เป็น น้ำมูกไหลเงี้ยให้ระวังการจับหืดสักนิดหนึ่งนะครับระวังหน่อยหนึ่ง เพราะว่ามันจะมีปัญหามากๆเลย ก็เราก็ดูว่าเราจะแพ้อะไรบ้างเมื่อกี้พูดแล้วใช่ไหมครับพูดฝุ่นพวกไรพวกอะไรต่ออะไร ทีนี้มาเรื่องที่เราไม่คาดฝัน แพ้นม นะกินตั้งนานไม่เคยเป็นแล้วต่อมากินแล้วเป็นเป็นได้นะครับ เพราะว่าก่อนที่เราจะแพ้อะไรร่างกายต้องถูก กระตุ้นก่อน พอกระตุ้นจนร่างกายมันทนไม่ไหวมันสร้างภูมิต้านทานมาเรียกว่าแอนติบอดี ถ้าสร้างมาเรียบร้อยต่อไปนี้ถ้าเจอสารพวกนี้เมื่อไหร่ เราก็จะมีอาการแพ้เลย มีการคัดจมูกคัน อย่างนี้มันจะออกมาเป็นแถวๆเพราะฉะนั้นให้ระวังนิดหนึ่งโดยเฉพาะ ของที่แพ้ได้ก็พวกโปรตีนทั้งหลาย ก็โปรตีนจากน้ำนมวัวเนี่ยสำคัญกว่าเพื่อน แล้วทีนี้พวกเจนะครับพวกกินเจ โปรตีนจากข้าวสาลีครับเรียกว่าหมี่กึ่งนี่ก็แพ้ได้นะครับ เราแพ้ไม่มากเท่าไหร่แต่พวกฝรั่งมีนะครับ รับประทาน ข้าวสาลีนี่ช็อกล้มตึงเลยนะครับ พวกฝรั่งก็จะแพ้ แพ้น่ากลัวกว่าเรา นะครับ ทีนี้ การดูแลตัวเองก็ คือต้องหลีกเลี่ยงของพวกนี้ แต่มันหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอก พอหลีกเลี่ยงไม่ได้ทำไงทำให้ร่างกายให้แข็งแรงขึ้น ผมก็ยังแนะนำให้เดินออกกำลัง เดินออกกำลังวันละยี่สิบนาทีต่อเนื่อง รับประทานน้ำให้ได้วันละแปดแก้ว นะครับ แล้วก็เอาหน้าเอาสารเกลือแร่เข้าร่างกายโดยการ รับประทานข้าวกล้องให้ได้วันละห้าทัพพี อย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วครับ แล้วเดี๋ยวนี้ถ้าหากมันหนักหนาสาหัสจริงๆนะ มันมียาแก้แพ้ที่ไม่ง่วงนอน รับประทานหนึ่งเม็ดอยู่ได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงก็หาเอาแล้วกัน นะ ต่อไปเราก็พูดถึง พูดถึงบางคนถ้าไปหาหมอแล้วเป็นเยอะๆหมออาจจะให้สเตียรอยด์มาควบคุมอาการสเตียรอยด์นี่อย่าซื้อกินเองนะครับ เพราะว่าอาการเยื่อหุ้มจมูกอักเสบเนี่ย มันไม่ได้ร้ายแรงขนาด เอส แอล อี ที่จะต้องกินยาสเตียรอยด์เป็นประจำเนาะ เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องให้ระวังนิดนึง ตอนนี้โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่มีอาการ เยื่อหุ้มจมูกเริ่มฝ่อ วิธีถ้ามันฝ่อมันจมูกมันก็จะแห้ง เราก็ควรเอาน้ำเกลือมาหยอดจมูกเรา น้ำเกลือจะให้ความชุ่มชื้นกับเยื่อหุ้มจมูกได้มากขึ้น เป็นการป้องกัน ป้องกันอะไรครับ ป้องกันไม่ให้เกิดเยื่อหุ้มจมูกอักเสบจน เป็นเหตุให้เป็นเรื่องราวต่างๆมากมาย นะ ตั้งแต่เป็นไซนัส เคาะเจ็บ หายใจก็มีกลิ่นเหม็นตลอดเวลา นะครับ ไปจนถึงไหนนู่น ไปจนถึงปวดหัวข้างเดียว คันตาคันจมูกคันหู เป็นโรคหูน้ำหนวกอักเสบมาเยอะแยะหมด วิธีป้องกันใช้ยาก็เป็นยาบรรเทารักษาจริงๆก็คือต้องทำให้ภูมิต้านทานร่างกาย เขาเรียบร้อยดี วิธีทำให้ภูมิต้านทานเรียบร้อยก็ ขบวนการเจ็ดเก้าอก็ยังเอามาใช้อยู่รวมทั้งการสวนล้างพิษทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟก็ต้องใช้นะครับ ถ้าอย่างนี้ อาการพวกนี้ก็จะดีขึ้นไม่หายขาดหรอก เพราะว่า โดยเฉพาะพวกสูงอายุมันเกิดจากการฝ่อของอวัยวะการสร้างน้ำเมือกในช่องจมูกมาน้อยลง <coughs> อันมีผลทำให้ปากแห้งอะไรต่ออะไรด้วย ก็ต้องจิบน้ำบ่อยๆ <coughs> พวกนี้อาการพวกนี้ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ขอประทานโทษนะครับ ตกลงผมทบทวนอีกทีนะ นะครับ ทบทวนอีกทีก็คืออ่า เราอะพออายุมากขึ้นนะครับเยื่อหุ้มจมูกบริเวณเนี้ย มันเกิดการฝ่อตัวการขับน้ำเมือกมาเลี้ยง ก็จะน้อยลงก็จะแห้ง พอมันแห้งก็จะมีแบบขี้มูกเกาะ เกิดกลางอยู่ข้างในนะพอเราไปแคะถูกบางทีก็เป็นแผลทำให้เยื่อหุ้มจมูกอักเสบ แล้วก็อักเสบดูจมูกรูไหนก็ไปปวดหัวข้างบน นะครับจะเห็นว่า เรามีท่อน้ำตากับจมูกมันต่อกัน ถ้าหากช่วงที่ เยื่อหุ้มจมูกมันอักเสบก็จะมีอาการคันตาด้วยอย่างที่ว่าเนี่ย บริเวณนี้ครับจะมีน้ำมูก จะมีน้ำตาไหลออกมาแล้วก็จะคันตามาก เสร็จแล้วก็จะมีช่องหูต่อกับหูนะครับ อันนี้ก็จะทำให้หูอื้อ หูไม่เท่ากันได้ นะครับ ฮะดูดูชัดๆเนี่ยช่องนี้ครับ มันจะมีช่องต่อ ระหว่างหูกับ ช่องจมูก เขาเรียก Eustachian tube นะครับ อันนี้เห็นไหมครับบริเวณที่กระดูกค้อนทั่งโคน รับเสียง พอเจ้ารูเนี้ย มันมีปัญหามันอุดตัน น้ำในหูลงมาไม่ได้ หรือน้ำจากคอขึ้นไปเข้าไปในหู มันก็มีผลทำให้หูอื้อ บางทีก็จะมี ประสาทหูส่วนกลางอักเสบ บริเวณนี้เนี่ยเนี่ยตรงนี้ครับก็คือ แก้วหู นะครับ เวลาเราอักเสบมันก็จะอักเสบบริเวณนี้จะเป็นหมดละ ก็จะเป็นที่ตา ช่องจมูกรูจมูกนะครับ อ่ะ เสร็จแล้วเราก็ผ่านมา อันนี้เป็นการขยายให้ชัดเข้า ถ้ามันอักเสบมันก็อักเสบหมดเลยนะครับ รวมทั้งตาด้วย ก็จะเจ็บ ฮะ มึนหัวมากๆ